ข้อ 9 นี้เป็นข้อสอบสอวนปี 65 นะครับ ก็จะง่ายๆต่อเนื่องจากข้อที่ผ่านมานะครับ เพียงเป็นการหาว่าแรงไฟฟ้าเป็นกี่เท่าของแรงโน้มถ่วงนะเพียงแต่ว่าเขามีการให้ค่าประมาณมา เราก็ใช้ค่าประมาณตามโจทย์ พวกนี้ก็ต้องดูเป็นเคสเคสไปนะครับ เขาบอกว่าแรงผลักนะระหว่างอิเล็กตรอนที่อยู่นิ่งเป็นกี่เท่าของแรงโน้มถ่วงระหว่างมัน พูดง่ายๆมีอิเล็กตรอน 2 ตัวครับ แล้วว่าเราอยากจะรู้ว่าแรงผลักนะครับซึ่งเป็นแรงไฟฟ้าเป็นกี่เท่าของแรงโน้มถ่วงแค่นี้เอง โดยที่เขาต้องการให้คุณเขียนคำตอบในรูปนี้ x คูณ 10กำลัง y นะครับ นะโดยที่ x ก็จะเป็นจำนวนระหว่าง0ถึง10ครับ แล้วก็ให้ใช้ค่าประมาณตามนี้เลยครับนี่ ปกติแล้วตัวนี้เนี่ยก็คือค่า k0 นะครับ ซึ่งก็จะเท่ากับ9คูณ10กำลัง9เขาก็บอกว่าประมาณไปเลยนะไอ้9เนี่ยประมาณเป็น10เพราะฉะนั้นตรงนี้10ก็คูณกับ9ก็จะเป็น10กำลัง10เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ส่วน 1 ส่วน g เนี่ยเขาก็บอกว่าใช้ค่าประมาณเป็นตัว 10กำลัง10นะครับ แล้วก็ e ส่วน m กำลัง2ก็ประมาณ คือให้ค่าประมาณมาเรียบร้อยเลยคุณจะได้ไม่ต้องคำนวณเยอะ นะครับ ตามนี้นะ เพราะฉะนั้นในที่นี้ของเราก็คือเป็นอิเล็กตรอน 2 ตัวนะครับ นะอิเล็กตรอน 2 ตัว อิเล็กตรอนก็จะมีประจุลบ e ครับ ลบ e ทั้งคู่นะ ให้มีมวล m มีมวล m เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นประจุลบประจุลบเป็นประจุประเภทเดียวกันแรงไฟฟ้าก็เป็นแรงผลัก นะครับ แล้วก็จะมีแรงดึงดูดระหว่างมวลก็คือแรงโน้มถ่วงนะครับ ก็จะเป็นแรงดึงดูดตัวนี้ Fg นะครับ เขาก็ต้องการหาว่า Fe เป็นกี่เท่าของ Fg เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราทำกันแบบเร็วๆ แล้วก็แค่เอาข้อมูลด้านบนมาใช้ในการประมาณ เริ่มต้นก็ Fe ก็เท่ากับ K0 คูณประจุตัวที่ 1 ปริมาณประจุตัวที่ 2 นะครับ แล้วก็ไม่ได้กำหนดระยะห่างมาก็เอาเลยครับ ใส่ไปเลย เหมือนเดิมเราทำมาหลายข้อแล้วนะ ระยะห่างก็ใช้เป็น r เลยครับ เพราะฉะนั้นก็ จะหารด้วย r กำลัง2 r กำลัง2นะครับ ก็จะเป็น k0 e กำลัง2หารด้วย r กำลัง2เก็บไว้เป็นสมการที่ 1 ตัวต่อไปแรงโน้มถ่วงนะครับก็คือ g แล้วก็มวล m ของอิเล็กตรอนครับ มวล m ของอิเล็กตรอนก็ตัวเดียวกันนะครับนี่ตัวเดียวกัน แล้วก็หารด้วยระยะห่างก็คือ r กำลัง2เพราะงั้นก็จะเป็น g แล้วก็ m กำลัง2หารด้วย r กำลัง2จากนั้นก็ เอาสมการ 1 กับสมการ 2 หารกันนะครับ เอา 1 หาร 2 เพื่อจะหาอัตราส่วนตามที่โจทย์ต้องการนะครับ ก็เอาด้านซ้าย นี่สมการ 1 นะ ด้านซ้ายหารด้วยด้านซ้าย ด้านขวาหารด้วยด้านขวา ผมทำหลายรอบแล้วเนี่ย นะครับ เพราะว่าผมอัดวิดีโอ หลายๆข้อทีเดียว อันนี้ก็ทำ รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย รอบที่ 3 รอบที่ 4 แล้วมั้ง นะ ตัวนี้ก็รวมกันกลายเป็น 1 นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น K0 นะครับ e กำลัง2แล้วก็ g หารด้วย m กำลัง2นะจากนั้นเราก็เขียนรูปเพื่อให้ใช้ค่าประมาณด้านบนก็จะเห็นว่า e ส่วน m ทั้งหมดกำลัง2เราก็ใช้อย่างนี้นะครับ k 0แล้วก็ g ตัวนี้ก็ e ส่วน m ทั้งหมดกำลัง2ส่วน k 0เนี่ยเขาไม่ได้เขียนในรูป k 0นะเราก็ต้องรู้ว่า k 0เนี่ยเขียนได้ในอีกรูปหนึ่งก็คือ1ส่วน4 พาย epsilon 0แต่ไม่ว่าจะเขียนยังไงทั้งก้อนนี้กับ k 0มีค่าเท่ากันนะครับแล้วก็มีตัว g นะครับ มีตัว g แต่เป็นตัวส่วนอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็น e ส่วน m นี่ทั้งหมดกำลังสองโจทย์ให้มาเรียบร้อยครับเราก็ประมาณเลยครับ ตัวนี้ประมาณก็คือข้างบนครับ10กำลัง10ตัวต่อไปครับ1ส่วน g ประมาณ10กำลัง10อีก นะครับ e ส่วน m ก็ประมาณ3คูณ10กำลัง22ครับเนี่ย นี่ก็คือข้อนี้ก็คือต้องการแสดงแค่นี้ครับเพราะงั้นผลการคำนวณก็คือมีเลข3นะอันนี้22 10 10ก็เป็น22ก็เป็น32 42อันนี้ยกกำลังได้เนาะ ก็เป็น3คูณ10กำลัง42เท่านะครับ เรียบร้อยนะ ข้อนี้ก็เก็บเป็นประสบการณ์ครับจะเห็นได้ว่าคุณเวลาคุณมีความรู้เนี่ยแต่เข้าห้องสอบเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับว่าทดสอบความสามารถในการแก้โจทย์ปัญหาคุณด้วยเพราะงั้นหลายๆข้อก็ต้องดูว่าโจทย์กำหนดอะไรมาโอเคครับ